สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะส่องอันดับในตารางกลุ่มสาวไทย หลังหักปากกาเซียนชนะเจ้าภาพโปแลนด์ในบ้าน ช็อกโลกอีกคู่ ไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยส่องอันดับในตารางกลุ่มสาวไทย หลังชนะโปแลนด์ในบ้านยังมีเซอร์ไพรส์อีกคู่หักปากกาเซียนอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เอาชนะเจ้าภาพโปแลนด์ได้ในการแข่งขันนัดที่ สาม ของทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก ซึ่งเกมนี้ทีมชาติไทยร่วมใจกันสู้ได้อย่างดีทำให้ความกดดันตกไปอยู่ที่โปแลนด์ กระทั่งเจ้าภาพเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำแพ้ต่อหน้าแฟนๆคาบ้าน วอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะไปได้อย่างสนุก สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้า สิบแปด เจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบห้า สิบสอง แน่นอนว่าก่อนเริ่มเกมไม่มีใครคิดว่าสาวไทยจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ เพราะทั้งเรื่องอันดับโลกที่ห่างกันค่อนข้างมาก โปแลนด์ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับที่ เจ็ด ของโลก ขณะที่ไทยก่อนแข่งอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลก หลังจากที่เกมนี้สาวไทยก็ดีดตัวขึ้นไปอยู่อันดับที่ สิบสาม แซงหน้าเบลเยียม ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิกหลังจากที่ผ่านมา สี่ นัดในทุกๆกลุ่ม แล้วดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแต่คู่ของไทยโปแลนด์เท่านั้นที่สร้างเซอร์ไพรส์ เพราะแคนาดาภายใต้การคุมทีมของของแชนนอน วินเซอร์ โค้ชสาวแคนาดาก็เอาชนะจีนที่ทัวร์นาเมนต์นี้จัดตัวเก่งทั้งทีมได้ในบ้านเช่นกัน ด้วยสกอร์ ยี่สิบแปด ยี่สิบหก สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเจ็ด สิบห้า ทำให้ตารางคะแนนแต่ละกลุ่มเริ่มสั่นคลอนดังนี้อันดับล่าสุดกลุ่ม เอ หนึ่ง เซอร์เบียแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน สอง จีนแข่ง สี่ ชนะ สาม มี สิบ คะแนน สาม เนเธอร์แลนด์แข่ง สี่ ชนะ สาม มี สิบ คะแนน สี่ สาธารณรัฐโดมินิกัน แข่ง สี่ ชนะ สาม มี เก้า คะแนน ห้า แคนาดาแข่ง สี่ ชนะ สอง มี ห้า คะแนน หก เช็กเกียแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง มี สอง คะแนน เจ็ด ยูเครน แข่ง สี่ แพ้ สี่ มี ศูนย์ คะแนน แปด เม็กซิโก แข่ง สี่ แพ้ สี่ มี ศูนย์ คะแนน อันดับคะแนนกลุ่ม บี หนึ่ง ญี่ปุ่นแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน สอง ตุรกีแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน สาม บราซิลแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบเอ็ด คะแนน สี่ เบลเยียมแข่ง สี่ ชนะ สอง มี หก คะแนน ห้า อาร์เจนตินาแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง มี สาม คะแนน หก โปอร์โตริโก แข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง มี สาม คะแนน เจ็ด บัลแกเรีย แข่ง สี่ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนน แปด เปรู แข่ง สี่ แพ้ สี่ มี ศูนย์ คะแนน อันดับคะแนนกลุ่ม ซี หนึ่ง อิตาลีแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน สอง สหรัฐอเมริกาแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบสอง คะแนน สาม เยอรมันแข่ง สี่ ชนะ สี่ มี สิบ คะแนน สี่ โปแลนด์แข่ง สี่ ชนะ สาม มี สิบ คะแนน ห้า ไทยแข่ง สี่ ชนะ หนึ่ง มี สอง คะแนน หก เกาหลีใต้แข่ง สี่ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนน เจ็ด สโลวีเนียแข่ง สี่ แพ้ สี่ มี หนึ่ง คะแนน แปด โคลัมเบียแข่ง สี่ แพ้ สี่ มี ศูนย์ คะแนน สำหรับโปรแกรมต่อไปสาวไทยจะต้องทำการแข่งขันกับสโลวีเนียในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ขอขอบคุณแหล่งข่าว ทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ